ปีจอ ขอดู ชูมือ ถือดี
รี
รีรอ งอมือ อืออ คอดี ตำตอ จอแจ แลดู ถือแห แบมือ ดูแลความสะอาดช่วยเก็บกวาดไปทุกที่ มองทางไหนดูสวยดี บ้านเมืองนี่
นี้
นี้เป็นของเรา
แต่ยังแข็งแรง และสายตาดี ตอนเที่ยงๆ ปู่จะลงมานั่งสานตะกร้าบนแคร่ใต้ร่มมะม่วง ปู่สานตะกร้าได้สวย
กฎเกณฑ์ กฎหมาย กตเวที กตัญญู กติกา ก้น กลอน กลม กระจก กระจายเสียง
ยศถาบรรดาศักดิ์ ยา ยาตรา ยาเสพติด ย่ำยี่ ยุ อยู่พล ยืนระหยัด เย็บปักถักร้อย เยาะแยะ เยาว์วัย เยาว์วัย เยื่อใย เยื่อใยไมตรี หยาบคาย แยบยล โยชน์ โยธา โยโส ใยไหม รกร้าง รอนง รถยนต์
โมกติดตลก เด็กๆ หัวเราะชอบใจ ก่อนจะพากันลุกขึ้นไปหาลุงดำ ควายตัวใหญ่เขาโง้ง ที่ยืนเบิ่งตามองเด็กๆ ใครเคยได้ยินคำพูดอะไรที่เกี่ยวกับควายบ้าง พี่โมกถาม เด็กๆ ยกมือกันพรึบ ส่งเสียงตอบพร้อมกัน โง่อย่างกับควาย คำตอบตรงกันโดยไม่ได้นัดหมาย เรียกเสียงหัวเราะได้ดังลั่น เอ้า ถ้างั้นมาดูว่าควายโง่จริงหรือเปล่า พี่โมกเข้าไปยืนข้างลุงดำ แล้วออกคำสั่ง ยิ้ม เด็กๆ แทบไม่เชื่อสายตา ลุงดำลนริมฝีปากบนแล้วและล่างให้เปิดออก โชว์ฟันขาวเต็มปาก ควายยืนยิ้มอยู่ตรงหน้า
อิทธิพล ลีลาวดี พรรณไม้ ภูมิอากาศ รสอร่อย ปรากฏ รังเกียจ ปรากฏการณ์ สารคดี สื่อสาร
ประเพณีทำขวัญข้าวเป็นความเชื่อของชาวนา จะทำให้ข้าวออกรวงมาก และเป็นการแสดงความเคารพต่อแม่โพสพ โดยเป็นประเพณีทำสืบทอดต่อกันมายาวนาน
ยาลัย พร้อมพรั่ง ภยันตราย สรวล ขมุกขมอม เปอร์เซ็นต์ พสุธา สวรรคต ซ่องสุม ยักขินี สไตล์ มยุรฉัตร ขี้ริ้ว ไอยรา ปฏิญญา ระเหิด ประเจิดประเจ้อ กัมปโด ผู้บริโภค คุณวุฒิ นรชน